สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาเจาะประเด็นนะครับในเรื่อง แนวทางการทำนา ข้าวสายพันธุ์หอมปทุมธานี อย่างที่หลายท่านนะครับผมทักกันเข้ามาเลย ช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำอย่างมาก บางพื้นที่เนี่ยเหลือแค่ ห้า บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งต่อให้ได้ข้าวไร่ละตันยังไงก็ขาดทุน และก็ถ้าท่านใดได้ข้าวไม่ถึงไร่ละตันเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ายับมากนะครับ อ่าแล้วก็มันจะมีข้าวอยู่สายพันธุ์หนึ่งก็คือข้าวหอมปทุมนี่แหละ ที่ราคานะครับ อ่ายังไม่ได้ตกต่ำเท่ากับนาปังพันธุ์อื่นๆ นะครับประเภทพวกข้าวกอขออะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงนะครับ อันนี้คือผมจะมาทำคลิปบอกถึง แนวทาง รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใส่ปุ๋ย พ่นยา และวิธีการดูแล ก่อนท่านจะชมคลิปนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับ ลองฟังให้จบก่อน ถ้าคิดว่าแนวทางของร่มโพชาแนลเนี่ย มันฟังดูแล้ว ต้นทุนสูง ไม่เหมาะสม ไม่ควรทำก็ไม่ต้องเอาไป เป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าฟังคลิปนี้แล้วคิดว่ามันเป็นประโยชน์ มันทำแล้วมันน่าจะมีกำไรมีต้นทุนก็ ลองเอาไปทำดูนะเพราะว่าผม เคยทำมาแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ผลผลิต อ่าหนึ่งร้อย สามสิบถังนะโดยประมาณนะครับช่วงนั้นอ่ะผมก็ได้กว่าไร่กว่านาเยอะนะครับสำหรับ ข้าวหอมปทุมเนี่ยผมก็เลยกล้าที่จะเอา มาทำคลิปนะครับ เอามาแนะนำพี่น้องเกษตรกรเพราะผมเชื่อว่าถ้าทำตามตามแนวทางผมเนี่ยมันก็จะได้ เหมือนผมเช่นกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามา เข้าเรื่องกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ข้าวหอมปทุมเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้ท่านนะหว่านบางๆนะครับ ถ้าบอกว่าบางได้ขนาดไหนหนาได้ขนาดไหนเอาใช้คำว่าหนาได้ขนาดไหนก็ถ้าจะหนาสุดเนี่ยผมจะแนะนำแค่ ยี่สิบกิโลต่อไร่เท่านั้นพอนะครับ หรือว่าสิบกิโลต่อไร่สิบห้ากิโลต่อไร่เนี่ยกำลังดีนะสำหรับข้าวหอมปทุม มันเป็นข้าวที่แตกกอดี อายุยาวนะครับผมมันจะไม่ใช่เป็นข้าวที่ชอบหนาให้สังเกตเลยถ้าไขหว่านสามถังเนี่ยไขหว่านอ่ายี่สิบห้ากิโลกรัมสามสิบกิโลกรัมต่อไร่เนี่ย มันจะหนามากเลยนะแล้วจะดูแลยากด้วยอันนี้คือข้อแรกนะครับสำคัญเลย เรามาเริ่มกันนะครับ พออายุหลังจากที่เราหว่านข้าวไปแล้วเนี่ยเราหว่านบางๆไปเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลต่อไร่นะครับเราหว่านไปแล้ว วันที่หนึ่งวันที่สองเราก็จะต้องปล่อยน้ำออกจากแปลงนา นะครับปล่อยน้ำให้แห้งเลย แล้ววันที่สามเราก็ จะจัดการพ่นยาคุมเลน นะครับ ก็ยาคุมเลนเนี่ยคือยาอะไรเป็นยา กันวัชพืชงอกก็คือกันหญ้าในแปลงนาเรางอกนั่นแหละ ยาที่ใช้นะครับในการ พ่นคุมเลนเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ซื้อ ร้านขายยาแถวบ้านท่านเลยที่มีจำหน่ายทั่วไปนี่แหละ เอาอย่างดีนะครับบอกเจ้าของร้านเลยว่า ขอแบบหน่อไม่หงิก เอาอย่างดี นะครับแค่นั้นแหละ แล้วผมจะบอกนะครับว่ายาคุมเลนเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ พอเกินหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยพอเกินห้าวันเกินหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยหญ้าเนี่ยมันก็จะมีงอกนะครับเริ่มงอกขึ้นมาไอ้หญ้าตัวนี้แหละที่เราจะต้องมาจัดการ คุมค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ ที่ว่านาเราเนี่ยมันจะได้ไม่มีวัชพืชมาแย่งกินปุ๋ย นะครับอันนี้คือแนวทางของร่มโพนะเราจะกำจัดหญ้า สองครั้งนะครับครั้งที่สองเนี่ยผมจะใช้เป็นยา พอราโด แล้วก็บิตโต้ยี่สิบนะครับ อ่าแล้วก็ผสมกับยาเพี้ยไฟก็คือไทอะมีท็อกแซม ก็อย่างที่บอกนะครับผมว่า อ่ายานะที่ผมทราบมานะครับที่จะสามารถผสมกับ ยาฆ่าหญ้ายากำจัดวัชพืชได้เนี่ย ก็จะมีอยู่สองชนิดนะครับก็จะมีไทอะมีท็อกแซมกับอะมิดามิพิดนะครับก็ลองไปเลือกหากันได้นะ ก็เป็นชุดนี้เลยนะครับเนี่ยชุดเนี้ย อ่าพอราโดหนึ่งขวด ปริมาณอยู่ที่ อ่า หนึ่งพัน นะครับหรือว่าหนึ่งลิตร ผสมกับบิตโต้ยี่สิบ หนึ่งซองเนี่ย ใช้ได้ สามถึงห้า ไร่นะครับ เป็นยาที่ใช้แล้วนะแทบจะไม่ค่อยกระทบต้นข้าวเลย เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยต่อเนื่องเลยนะเพราะผมฉีดยาครั้งนี้ไป เนี่ยครับ หลังจากเราพ่นยาช่วงอายุสิบวันแล้วนะครับเราก็จะพักไว้วันที่สิบเอ็ดเราก็จะไม่ทำอะไรเลย วันที่สิบสองเราถึงจะ <coughs> เราถึงจะเริ่มสูบน้ำเข้าแปลงนะครับ วันที่สิบสอง สูบน้ำเข้าแปลงนะครับสิบสอง สิบสาม เพราะว่าเราจะทำให้น้ำนิ่งก่อนนะครับ เวลาเราสูบน้ำไปวันที่สิบสองเนี่ยพอข้ามคืนไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันก็แห้งเพราะว่าดินมันยังไม่อุ้มน้ำ นะครับเราก็อาจจะมีการเติมน้ำวันที่สิบสามอีกทีหนึ่ง มันสำคัญมากนะครับการเติมน้ำหลังพ่นยา คุมค่าเนี่ย หญ้าจะอยู่หรือไม่อยู่ นะครับวัชพืชจะตายหรือไม่ตายอยู่ที่การสูบน้ำ หลังพ่นยานะครับ ถ้าเราสูบถ้าใครเคยดูดูคลิปผมนะผมทำคลิป อ่าได้แปลงจริงมาแล้วนะครับ ถ้าวัชพืช ต้นไหนอะที่โดนน้ำท่วมมิดยอดอะ เออมันก็จะเน่าไปเลยนะครับแต่ถ้าวัชพืชต้นไหนเนี่ยที่มันโดนท่วมนะครับแล้วก็ยุบมามันจะฟื้น ทางที่ดีนะครับต้องอัดให้มิดนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องสามวันน่ะ เอี่ยมแน่นอนนะครับมันจะหายไปเลยวัชพืชอ่ะ ที่เรามีปัญหาหลักๆเลยเลยก็คือ เราอัดน้ำไม่ได้นะครับแปลงนาไม่เสมอกันนี่แหละสำคัญ ปัญหาโรคแตกนะครับสำหรับชาวนาเรื่องพื้นที่ไม่ค่อยเสมอกันเนี่ยแล้วอัดน้ำไม่ได้เพราะอัดน้ำไม่ได้ก็อย่างที่ทราบกันแล้วครับผม หญ้า เต็มเลย โอเคนะครับอันนี้สำคัญ และที่สำคัญคือเนี่ยถ้าเราถ้าเราเนี่ยข้อดีของการคุมเลนคือ อ่าวัชพืชมันจะมาขึ้นหลังคุมเลนนะครับช่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทันต้นข้าวแหละ พอเราอัดน้ำอยู่ที่ค่อนต้นข้าวอย่างเงี้ย มันก็จะจม นะครับวัชพืชมันจะจมน้ำพอดีเลยมันจะเน่าแต่ถ้าใครไม่พ่นยาคุมเลน วัชพืชมันก็จะขึ้นมาพร้อมกับต้นข้าวนะครับมันก็จะมันก็จะเสมอกับต้นข้าว อ่าเวลาเรา อัดน้ำเนี่ยมันก็จะอัดน้ำไม่ค่อยได้แล้วอัดน้ำมิดหญ้ามันก็ต้องมิดข้าวไปด้วยนี่แหละข้อดีที่เห็นเลยของการพ่นยาคุมเลน นะครับ อายุสิบสี่วัน ใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับเราเริ่มกันแล้วนะบำรุงเลยครับผมใส่เป็นไนโตรเจนเลย สาม สิบ ศูนย์ ศูนย์ อัตราส่วนสิบกิโลต่อไร่ ไม่ต้องไปใส่เยอะครับ ยิ่งข้าวหอมปทุมด้วยไม่ต้องไปใส่เยอะกระตุ้นรากอย่างเดียว กระตุ้นรากเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ แตกกอนะครับเพื่อให้ พืชได้ฝึกกินอาหารเพราะว่าหน้าที่หลักของไนโตรเจนน่ะตามหลักวิชาการแล้วคือการกระตุ้นราก เป็นหลักเลยนะครับเราใส่ไนโตรเจนไปไม่ต้องใส่เยอะแยะนะครับ ใส่แค่สิบกิโลต่อไร่ใส่พาวๆไป และหลังจากนั้นนะครับ สามวัน เราก็จะ พ่นยา กำจัดแมลงนะครับพ่นฮอร์โมนบำรุงข้าวในรอบที่หนึ่ง ก็ยาที่เราใส่ในรุ่นนี้นะครับเราก็จะประกอบไปด้วยยาหนอน แมลง ฮอร์โมนเชื้อราถ้าสูตรแนวทางร่มโพชาแนลเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนนะ การพ่นยาทุกครั้งเนี่ย เราต้องใส่ตัวยาให้ครบทั้งสี่ตัวนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกในแปลงเราเนี่ยมันจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ย เราอย่ารอให้ข้าวเป็นโรคนะครับแล้วถึงแก้ไข เราต้องใช้วิธีการป้องกันเป็นหลัก ถ้าใครใช้วิธีการแก้ไขรอข้าวเป็นโรคแล้วเนี่ย จบนะครับถ้าเอาไม่อยู่เนี่ย แย่เลย พอจะเข้าใจอยู่นะครับ จุดเนี้ยอ่าสำคัญเลย ก็อย่างยาหนอนเนี่ย ผมก็จะเจาะลึกเป็นตัวๆนะครับ อาจจะยาวซะหน่อยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับยาหนอนเนี่ยที่ผมจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ก็ใช้แค่ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปเอายาหนอน สองสาม ตัวมาผสมกัน ยาหนอนนะถ้ามันดีจริงนะอย่างสมมติสมมติที่ผมใช้อยู่นะครับ ตัวดีๆเลยก็พวกทาคุมิก็ใช้ทาคุมิตัวเดียว พีวาทอนก็ใช้พีวาทอนตัวเดียว หรือว่าพวกอะบาเมกตินก็ใช้อะบาเมกตินตัวเดียวนะครับ อ่าเอามาผสมกับ ยาแมลงพวกอะไรล่ะไทอะมีท็อกแซม อะมิดามิพิดอะซีทามิพิดเนี่ย เอามาผสมกันได้นะครับ แต่เลือกแค่อย่างละตัวตัวละชนิด การที่เอายามาบวกกันหลายๆตัวเนี่ย มันจะมีผลเสียนะครับ ที่เราเห็นชัดๆเลยข้อที่หนึ่งเนี่ยคือ แมลงดื้อยา ถ้าเกิดว่าเราเอายาหนอนเนี่ย สมมุติว่าท่านเอา อ่าอะไรเดีย อะบาเมกติน มาบวกกับ ทาคุมินะครับ หรือว่าบวกกับพีวาทอนในหลายๆตัวเนี่ย ถามว่ามันตายไหมมันอยู่ไหมมันอาจจะอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่อยู่เนี่ย ถ้ามันดื้อยาขึ้นมาเนี่ย เราจะหายาที่มันดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ก็คือเหมือนมันมีมันมีภูมิคุ้มกันในตัวมาแล้วเนี่ยคำว่าดื้อยาเนี่ย อันตรายนะครับ แล้วข้อที่สอง มันจะกระทบข้าว ยิ่งบวกเยอะนะครับ ข้าวมีโอกาสที่จะน็อกยาได้ เนี่ยอ่าโอเคนะครับ ก็เลยผมจะแนะนำให้ใช้แค่ตัวเดียว อย่างอ่าอย่างหนอนก็ใช้เป็นอ่า อาบาก็ได้อะบาเมกตินรุ่นแรกนะครับ ไม่ต้องใส่แผงใหญ่ รุ่นที่สองก็ใส่ไทอะมีท็อกแซม บวกไทอะมีท็อกแซมไป อ่าแล้วก็ตัวที่สามนะครับ ฮอร์โมนฮอร์โมนตัวนี้เราก็เอาสาหร่ายไป สาหร่ายมันก็ช่วยเรื่องการแตกกอแตกแขนงแตกตาดอกอยู่แล้ว เราก็เอา สาหร่ายใส่เข้าไปนะครับ ส่วนยาเชื้อรา ก็อย่างที่ผมเลยครับ สูตรร่มโพมีอยู่สองตัวเท่านั้นเลยที่ผมใช้สลับกันก็คือ บีมเจ็ดห้านะครับกับคาซูมินแอลเนี่ยใช้พยายามใช้สองตัวนี้สลับกันนะครับ รับรองปลอดเชื้อราแน่นอน ลาหลุมลาน้ำบากนะครับ ไม่ต้องกลัว ถ้าใช้สองตัวนี้สลับกัน อ่าแล้วก็รุ่นรุ่นต่อไปเนี่ยเราก็ไปใช้ยาอีกตัวหนึ่ง พอจะเข้าใจนะครับ ผมจะไม่ใช้ยา เหมือนกันสองรุ่นติดต่อกันก็จะต้องมีขั้นบ้างอะไรบ้างเนาะ ถัดไปนะครับ อายุยี่สิบหกวัน อายุยี่สิบหกวันเนี่ยปุ๋ยรอบที่สองนะครับ อ่าอันนี้เราจะใส่ปุ๋ยรอบที่สองและถัดจากรอบแรกมาสิบสองวัน โดยปกติและปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะหมดฤทธิ์ประมาณสิบห้าวัน เราจะไม่รอให้ข้าวหมดฤทธิ์ปุ๋ยแล้วค่อยใส่นะครับ ฟังดีๆนะ เราจะไม่รอให้ข้าวเหลืองแล้วค่อยใส่ปุ๋ย เราต้องกระตุ้นปุ๋ยต่อเนื่องเลย โดยการใช้สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วน ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สาม ส่วน นะครับ ใช้ในอัตราส่วน หนึ่งไร่หว่าน สิบห้า กิโลกรัม ตามนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็อายุนะครับ ถัดมาเลย อายุ ยี่สิบเจ็ด วันถึง สามสิบสอง วันก็คือถัดมาอีก สิบถึงสิบห้า วันเนี่ย ระหว่างเนี้ย เราจะพ่นยารอบที่สองกันแหละ ยารอบที่สองที่ผมใช้เนี่ย ก็เหมือนเลยครับผม ประกอบไปด้วย สี่ ตัวยาหลักๆ หนอนแมลงฮอร์โมน เชื้อรา ไอยาตัวที่เราเคยใช้น่ะ ถ้ารอบแรกยาหนอนเราใช้อาบาไปแล้วนะครับ รอบนี้เราไม่ใช้อาบาแล้ว รอบนี้เราเปลี่ยนมั่ง เราใช้ทาคุมิ อ่า ยา ส่วนยาแมลงเนี่ย รอบที่แล้วเราใช้ไทอะมีท็อกแซม รอบนี้เราไม่ใช้ไทอะมีท็อกแซมแล้ว เราจะใช้อะมิดา ฮอร์โมน รอบที่แล้วเราใช้สาหร่าย รอบนี้เราไม่ใช้สาหร่ายแล้ว เราจะใช้แคลเซียมโบรอนนะครับ เชื้อรา อ่า รอบที่แล้วเราใช้บีมใช่ไหมล่ะ รอบนี้เราไม่ใช้บีมนะ รอบนี้เราใช้คาซูมินแอล เห็นไหมครับ ใช้สลับกัน แต่ใช้สี่ตัวเหมือนเดิมโดยไม่ต้องบวก อายุ สามสิบแปด วัน ปุ๋ยรอบที่สาม เราเดินทางมาถึงปุ๋ยรอบสุดท้ายแล้วนะ ที่จะบำรุงต้นนะครับ รอบนี้ทุกอย่างต้องจบ อ่า ถ้าไม่จบเดี๋ยวมีรอบต่อไป ก็เป็นสูตรเดิมครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่งส่วน ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วน อัตราส่วน สิบห้า กิโลต่อไร่ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็รอบ รอบแรกใส่สิบ รอบที่สองใส่สิบห้า รอบที่สามใส่สิบห้า เป็น สี่สิบ กิโลแหละ ถัดมานะครับ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าหัวใจสำคัญนะครับ ถ้าทำได้ตามข้อหัวข้อนี้เลยเนี่ย ไร่ละตันไม่ไปไหนแน่นอน หัวใจสำคัญจริงๆนะครับ เรื่องการพรมปุ๋ย เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าที่นาของเราเนี่ย มันจะต้องมีจุดที่ว่าดีไม่เท่ากัน ข้าวหนา อ่า ตรงไหนที่ข้าวมันหนา มันก็จะแกน ตรงไหนที่ดินไม่ดีมันก็จะแกน ตรงไหนที่น้ำไม่ค่อยถึงมันก็จะแกนนะครับ แม้แต่ตรงไหนที่หญ้ามันเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ข้าวแกนได้นะครับ เราก็อาจจะเอา อ่า ก็คือแบบว่าเราต้องตรวจแปลงอะ เราต้องแก้ไข ถ้าหญ้าเยอะก็เอามีดไปตัดใบข้าวซะ แล้วก็เอาปุ๋ยไปพรม อะไรประมาณนี้นะครับ ไปเจอสำรวจแปลงแล้วนะครับ แล้วเราไปเจอข้าวที่มันไม่โตเนี่ย ข้าวที่มันโตไม่เท่าตรงอื่นเนี่ย เราต้องเอาปุ๋ยไปพรมนะครับ แต่ถ้าแปลงไหนเขาเตรียมดินมาดีเนี่ย ก็ไม่ต้องพรมก็ได้ แต่ถ้าแปลงไหนเนี่ย มันไม่ดีนะครับเราต้องพรมนะ ถ้าข้าวเสมอนะครับมันดีเสมอกันเนี่ยมันไหล เวลาเราเกี่ยวเนี่ยเวลาผมขึ้นรถเกี่ยวเนี่ยถ้ามันไหลเสมอกันนะครับทุกตารางนิ้วเนี่ย ผลผลิตไม่ไปไหนแน่นอนมันสำคัญอยู่ที่ว่าจุดนั้นดีจุดนี้ไม่ดี นี่แหละครับการพรมปุ๋ยมันช่วยได้นะ เราไปดูเลยในแปลงนาเราจุดไหนไม่ดีเอาปุ๋ยไปใส่ เพื่อให้มันโตเท่ากันนะครับกับจุดที่ดี เพราะว่าบางครั้งอ่ะประสิทธิภาพในการใช้ปุ๋ยเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับถ้าดินมันดานดินไม่ดีรากไม่ลึกเนี่ย เราใส่ปุ๋ยไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอาจจะใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีจุดที่ว่ารากเดินดีๆดินเดินดีๆเนี่ย บางทีเนี่ยเราใส่ปุ๋ยน้อยกว่าอีตรงที่ว่าดินไม่ดีอีกนะ แต่อีตรงเนี้ยกลับงามกว่านะครับเนี่ยเขาเรียกว่าประสิทธิภาพการใช้ปุ๋ยมันไม่เท่ากันเราก็ต้องพยายามกระตุ้นเรื่อยๆนะครับก็หลังจากที่เราใส่ปุ๋ย รอบที่สาม ประมาณห้าถึงอ่าเจ็ดถึงสิบวัน เราก็ต้องสำรวจแปลงแล้วเพราะว่าช่วงเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าข้าวตรงไหนมัน แกนบ้างนะครับ อ่ามันโตไม่เท่าเขาบ้าง เนาะ อายุสามสิบเจ็ดวันถึงสี่สิบสองวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพ่นยา ต่อเนื่องเลยการพ่นยาทุกครั้งเนี่ยจะเห็นเลยนะ ผมจะพ่นห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้าวันนะครับโดยประมาณอยู่ระหว่างนี้เพราะว่ายาเนี่ยมันจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ สิบห้าวันผมก็จะไม่ยอมไม่รอให้ยาหมดฤทธิ์นะครับไม่รอให้ข้าวเกิดโรคแล้วถึงพ่นนะผมจะใช้วิธีการ พ่นเพื่อป้องกันเป็นหลักนะครับ ยาที่พ่นก็เหมือนเดิม หนอนแมลงฮอร์โมนเชื้อรา อ่าอย่างรอบที่แล้วนะครับ เราใช้อะไรอ่ะ หนอนนะครับอย่างยาหนอนเนี่ยเราใช้ทาคุมิใช่ไหมอ่ารอบนี้เราจะกลับมาใช้อะบาเมกตินก็ได้ หรือว่าไม่เราก็จะเปลี่ยนเป็นยาตัวอื่นอย่างพีวาทอนก็ได้นะครับ อ่าอย่างยาฆ่าแมลงรอบที่แล้วเราใช้อะมิดา รอบนี้เราจะ เปลี่ยนไปใช้อะซีทาก็ได้หรือว่า เราจะกลับไปใช้ไทอะมีท็อกแซมเหมือนเดิมก็ได้เนี่ยก็เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อ่าอย่างฮอร์โมนเนี่ยรอบที่แล้วเราใช้คาชูมินและรอบนี้เราจะกลับมาใช้บีมเจ็ดห้า เชื้อรา รอบที่แล้วเราอ่าเราใช้คาชูมินแอลรอบนี้เราจะมาใช้บีมเจ็ดห้า ประมาณนี้เลยนะครับ อายุ สี่สิบห้าวันถึง สี่สิบแปดวันนะครับ อ๋อขออภัยนะมันน่าจะซ้ำ นะครับอ่ะ นี่นะครับอายุ ห้าสิบเจ็ดวันถึงหกสิบสองวันนะครับ เราก็จะพ่นยาหนอน แมลงฮอร์โมนเชื้อรา เหมือนเดิมนะครับใช้สลับกันอย่างที่ผมอธิบายเป็นรอบที่แล้วเลยเนาะอันนี้ไม่ต้องอธิบายแล้วนะครับพอจะเข้าใจกันแล้วนะห่างกัน สิบถึงสิบห้า วันเท่าเดิม ปุ๋ยรับท้องนะครับปุ๋ยรับท้อง ตัวนี้ก็ สำคัญนะครับปุ๋ยรับท้อง ตัวเนี้ยเราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างเต่งเพราะว่าส่วนมากนะพี่น้องเกษตรกรถ้าใครติดตาม ช่องร่มโพนะครับแนวทางเนี่ยจะรู้เลยว่าผมจะไม่มีการ พ่นยาเร่งเต่งแต่อย่างใดนะครับผมจะใช้วิธีการ ใส่ปุ๋ยรับท้องแก่แทนเพราะว่าผมจะให้พี่น้องเกษตรกรลองนึกภาพดู คนเราเนี่ยถ้าเราขาดสารอาหารเนี่ยเราอยากอ้วนเนี่ยเราซื้ออ่าอาหารมาทาได้ไหมครับเราซื้อโรลออนมาทาได้ไหม อ่าเอ้ยไม่ใช่เราเราเราซื้อพวกโลชั่นมาทาได้ไหมอ่ะอย่างโลชั่นเนี่ยเขาเขาช่วยให้เราสวยนะครับช่วยให้เราดูดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะเกี่ยวกับผิวหนังเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแต่ไม่สามารถทำให้น้ำหนักเรา ได้ข้าวก็เหมือนกันนะครับลองคิดดูนะ เราเอาธาตุอาหารไปพ่นเคลือบเม็ดข้าวอ่ะ เขาก็ไม่สามารถที่จะซึมเข้าไปใน ในเม็ดข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยผมเลยใช้ทฤษฎีเนี้ยผมเลยไม่ไม่เคยใช้เกี่ยวกับการเร่งเต่งหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือหลักๆเลย เนี่ยผมก็เลยต้องใช้วิธีการใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งเต่งแทนเพราะว่าปากข้าวเนี่ยมันก็คือรากข้าว นะครับตามกระบวนการแล้วเนี่ยเขาจะต้องดูดธาตุอาหารจากในดินเนี่ยผ่านราก เข้าสู่ท่อน้ำเลี้ยงภายในลำต้นแล้วก็เข้าสู่คอรวง ไปหาเมล็ดเนี่ยคือวิธีที่ถูกต้องนะครับในการเพิ่มน้ำหนักข้าวที่แท้จริง ผมก็เลยนะครับแนะนำให้ใส่เป็นสูตรสิบห้า สามตัว อัตราส่วนก็สิบกิโลต่อไร่นะครับ พ่นยารับท้อง ข้าวท้องแก่นะครับข้าวท้องแก่พ่นยารับท้อง ข้าวท้องแก่ เนี่ยถ้าเกิดว่าใครนี่ยังแบบเป็นมือใหม่นะครับยังไม่เข้าใจว่าข้าวท้องแก่คือข้าวอะไรก็ให้สังเกตว่าถ้ามีข้าวในแปลงเราเนี่ยออกสัก จุดใดจุดหนึ่งนะครับก็สามารถที่จะพ่นยารับท้องได้เลยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสี่ตัวนี้ที่ผมใช้มาตลอดเลยก็คือ ทาคุมิ เพลนัม แคลเซียมโบรอนนะครับอามูเล่ นี่คือเป็นตัวหลักๆเลยทาคุมิเนี่ยก็คือยาหนอน เพนัมเนี่ยเพี้ยกระโดด แคลเซียมโบรอนนี่ฮอร์โมน อามูเล่เนี่ยยาเชื้อรานะครับพวกคอรวงเน่าอะไรต่างๆอ่าอันนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ อยากจะ อ่าสอบถาม ก็สามารถเพิ่มมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท สามสองหนึ่ง แซด ไอ บี เอฟ เอ็ม ตามนี้เลยนะครับแล้วก็จะขึ้นมาว่า ร่มโพชาแนลอ่าก็บางท่านจะอาจจะ ทักมานะผมก็บางครั้งก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับช่วงนี้อาจจะตอบช้าสักนิดนึงนะครับก็ ทิ้งข้อความไว้เนาะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตอบทันทีเลยก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าท่านใดนะครับอ่าอยากจะอุดหนุน ข้าวหมาก ผมมีโปรโมชั่นให้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าท่านสั่ง ตอนนี้นะ แบบว่าภายในเดือนในตอนนี้ในในเดือนเนี้ย ผมจะคิดค่าส่งนะครับแบบว่าห้าสิบบาทเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะช่วยค่าส่งด้วยถ้าใครสั่งยี่ยี่สิบถ้วยอย่างเงี้ยปกติผมจะคิดอ่ายี่สิบถ้วยเนี่ยแปดสิบห้าบาทแต่ถ้าท่านสั่งนะครับภายในเดือนนี้เนี่ย เมษายนเนี่ยผมจะคิด ค่าส่งแค่ห้าสิบบาทก็เป็น สองร้อยห้าสิบบาท นะครับ แต่ถ้าสั่งสิบถ้วยนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสั่งยี่สิบถ้วยก็จะเป็นสองร้อยห้าสิบบาท นี่ครับข้าวหมากของร่มโพชาแนลนะ ก็ ถ้าเกิดว่านะครับท่านใดนะที่ปวดท้องนะครับหรือว่า มีปัญหานะครับเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยอ่อนแอนะครับเจ็บป่วยบ่อยลองซื้อข้าวหมากไปทานนะครับเพราะว่าข้าวหมากตัวเนี้ย เขามีจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะเขาช่วยให้เม็ดเลือดเราเนี่ยที่ว่า ได้ขึ้นชื่อว่าสิ่งที่ป้องกันจากอันตรายนะครับพวกเชื้อโรคเนี่ยเขาจะได้แข็งแรง เนี่ยช่วยให้ร่างกายผลิตกรดอินทรีย์นะครับช่วยให้ในการขับถ่ายให้กระดูกและเม็ดเลือดแข็งแรง มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งต้านไวรัส ลดการอักเสบนะครับแก้อาการท้องเสีย ช่วยบำบัดโรคเรื้อรังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวานภูมิแพ้แผลสด อุดมไปด้วยธาตุสังกะสีช่วยบำรุงเลือดทำให้ผิวพรรณสดใสไม่เป็นฝ้า แก้ปัญหาวัยทองช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น ประโยชน์นี่คือผมไม่ได้พูดมาลอยๆนะครับมีการวิจัยของแพทย์นะที่เขาออกมาพูดกันนะครับมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นอาหารโบราณนะครับมีตั้งแต่โบราณและแต่ปัจจุบันเนี่ย หาทานยากแล้วนะครับสำหรับข้าวหมากผมรับประกันเลยเรื่องความอร่อยแล้วก็ความสะอาดนะครับ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะ อ่าก็สามารถที่จะ นี่นะครับเดี๋ยวผมคาไว้ก่อนนะแอดนะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็พิมพ์มาตามนี้เลย แอดไซ สามสองหนึ่ง แซด ไอ บี เอฟ เอ็ม อ่านะครับแล้วก็ตามนี้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นว่าร่มโพชาแนลท่านก็แชทมาหาผมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ